วิเคราะห์ความขัดแย้งไทยกัมพูชา เหตุใดยกระดับสู่ความรุนแรงได้ภายในวันเดียว ยามเช้าหลังสายหมอกเล็ดลอดสันเขาพนมดงรัก เสียงโลหะกระทบกันแผ่วเบาแทรกมากับสายลม ก่อนจะถูกกลืนด้วยเสียงเครื่องยนต์หนักลึกที่ก้องอยู่หลังแนวไม้ใหญ่ เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของกัมพูชากำลังถูกบรรจุกระสุนอย่างต่อเนื่องในเขตจังหวัดพระวิหาร ทุกท่วงท่าเป็นกิจวัตรของทหารชายแดน แต่วันนี้ความเคยชินกลายเป็นสัญญาณเตือน ฝั่งไทยเสริมกำลังตามแนวตรวจการรอบช่องบกช่องอานม้า ปรับระเบียบแผนลาดตระเวนให้แน่นขึ้นกว่าเดิม ทุกย่างก้าวระวังทุ่นระเบิดที่ฝังอยู่ใต้ผิวดินเหมือนความทรงจำมืดมนที่ไม่เคยถูกขุดถอนจริงๆ ความตึงเครียดที่หมักหมมยืดเยื้อไม่ใช่เสียงดังฉับพลัน หากเป็นการสะสมแรงกดดันทีละน้อย จนกระทั่งเพียงหนึ่งวันก็เพียงพอให้ทุกอย่างปะทุ กลายเป็นการยิงตอบโต้ระดับอาวุธหนักใกล้ปราสาทตาเมือนธม สถานที่ที่ทั้งประวัติศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ซ้อนทับกันหนาแน่นจนเส้นแบ่งความหมายอธิปไตยความปลอดภัยคลุมเครือขึ้นมาทั้งหมด จากรอยร้าวเก่าสู่ไฟลามทุ่งใหม่ โครงเรื่องใหญ่ของชายแดนไทยกัมพูชา ความขัดแย้งวันนี้เกิดจากตะกอนหลายชั้น กฎหมายประวัติศาสตร์ การเมืองภายในและภูมิประเทศ จับมือกันสร้างเขตความไม่แน่นอนกว้างใหญ่ มรดกพรมแดนยุคอาณานิคม แผนที่สมัยอาณานิคมถูกเขียนขึ้นภายใต้ข้อจำกัดทางเทคนิค และเจตจำนงทางการเมืองของมหาอำนาจในขณะนั้น สันเขาและลำห้วยที่เปลี่ยนทิศตามฤดูกาล กลายเป็นเส้นอ้างอิงที่ไม่เคยนิ่งสนิท เมื่อเวลาผ่านไปหมุดหมายหลายจุดไม่เคยถูกยืนยันร่วมอย่างสิ้นเชิง เวทีเจรจาจึงไม่เคยเริ่มจากกระดาษเปล่า แต่เริ่มจากกระดาษคนละแผ่นและลายเส้นคนละมือ คดีปราสาทพระวิหาร คำตัดสินระดับนานาชาติในอดีต กลายเป็นประสบการณ์หล่อหลอมคนละแบบ กัมพูชาพบว่ากรอบกฎหมายระหว่างประเทศสามารถถ่วงดุลคู่กรณีที่ใหญ่กว่าได้ ขนาดไทยซึ่งมีสถาปัตยกรรมความมั่นคง และระบบราชการที่ซับซ้อน ให้คุณค่ากับกลไกทวิภาคีที่ควบคุมกรอบสนทนาและผลสรุปได้มากกว่า ความต่างนี้ไม่ใช่แค่ท่าที หากเป็นสวิตช์ยกระดับคนละตำแหน่ง กัมพูชาเอื้อมมือไปทางศาลและองค์การระหว่างประเทศได้เร็วกว่า ไทยเอื้อมกลับไปหาโต๊ะเจรจาแบบสองฝ่ายเร็วกว่าพอกัน พื้นที่พิพาทชุดใหม่ เมื่อประเด็นหลักถูกปิดบัญชีเชิงกฎหมาย ความสนใจจึงไหลไปยังพื้นที่ข้างเคียง ตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ด ตาควายและสามเหลี่ยมมรกต ซึ่งไม่เคยเป็นแค่พิกัดบนแผนที่ หากเป็นวงแหวนความหมาย โบราณสถานที่ผูกเรื่องเล่าชาติพันธุ์ ทางผ่านยุทธศาสตร์บนสันเขา พื้นที่ทำกินของชุมชนชายแดน การขยับเพียงเล็กน้อยจึงถูกอีกฝ่ายอ่านว่าเป็นการปักหมุดความหมายใหม่ ทั้งที่ในทางยุทธวิธีอาจเป็นเพียงการย้ายแนวตรวจการให้ครอบคลุมจุดบอด เชื้อเพลิงถูกกองไว้พร้อม เอกสารคนละชุด ความทรงจำคนละฉบับและภูมิประเทศที่ไม่ร่วมมือ เหลือเพียงประกายไฟหนึ่งประกาย ก็เพียงพอให้ลามอย่างรวดเร็ว ประกายไฟ ใครยิงก่อนหรือโครงสร้างพาไป ในเหตุฉุกเฉินเรามักถาม ฝ่ายไหนเริ่มก่อน แต่คำถามที่ให้ภาพชัดกว่าคือ อะไรบีบให้ระบบผลักตัวเองขึ้นขั้นต่อไป แรงดันยุทธวิธี หน่วยหน้าลาดตระเวนในภูมิประเทศคดเคี้ยว เส้นแบ่งความรับผิดชอบระหว่างหมวด กองร้อยในสนาม กับเส้นเขตการปกครองบนกระดาษ ไม่เคยซ้อนกันสนิท การเลี้ยวผิดเพียง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ในพงสูงอาจถูกอีกฝ่ายตีความเป็นการรุกทันที เมื่อเพิ่มปัจจัยทุ่นระเบิดที่ยังหลงเหลือ ทุกการก้าวพลาดมีราคาชีวิต การยิงกดหัวเพื่อถอนกำลังจึงเกิดได้ โดยไม่รอคำสั่งยาว แรงดันการเมืองภายใน เศรษฐกิจที่ชะลอ ความท้าทายทางการเมือง การย้ายฐานอำนาจระหว่างรุ่น ทั้งหมดนี้กดดันให้ผู้นำแสดงความแข็งเพื่อประคองความเชื่อมั่นภายในประเทศ ความแข็งนั้นสะท้อนที่ชายแดนเร็วที่สุด เพราะใช้ต้นทุนการตัดสินใจต่ำกว่านโยบายเชิงโครงสร้างในเมืองหลวงมากนัก แรงดันการสื่อสาร ยุคคลิปเสียง ภาพถ่าย โพสต์สั้น แรงดันมาจากการที่สาธารณะเห็นก่อน เข้าใจก่อน เชื่อก่อน กลไกยืนยันข้อเท็จจริงตามไม่ทัน ผู้นำและกองทัพจึงถูกบีบให้มีปฏิกิริยาเพื่อไม่ให้เสียพื้นที่การตีความ แม้จะยังไม่รู้ข้อเท็จจริงครบถ้วนก็ตาม ประเด็นใครเริ่มก่อนจึงสำคัญในทางกฎหมาย แต่ในทางการจัดการวิกฤต ตัวผลักจริงคือสามแรงดันที่มาชนพร้อมกัน แล้วระบบทั้งระบบก็เลื่อนขั้นภายในไม่กี่ชั่วโมง สมรภูมิ ทำไมตรงนี้ถึงล่อแหลมกว่าตรงนั้น ภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมชายแดนตอนล่างเป็นตัวละครเอกที่มักถูกลืม ภูมิประเทศที่บังคับเกม สันเขาสูงชันกับหุบเหวลึกทำให้เรดาร์และอุปกรณ์ตรวจจับมีจุดบอด การมองเห็นจริงต่างจากแผนที่ ภาพจากโดรนดาวเทียม ช่วยได้บางส่วน แต่สภาพอากาศ ฝนป่าและเงาเมฆทำให้ความแน่นอนลดฮวบในชั่วโมงที่ต้องการที่สุด โบราณสถาน ธงเชิงสัญลักษณ์ ปราสาทหินไม่ใช่แค่หินซ้อน หากเป็นสัญลักษณ์ที่เล่าเรื่องความเป็นมาของคนในผืนแผ่นดิน เมื่อใครคุมพื้นที่รอบได้ ก็เหมือนคุมเรื่องเล่า การขึงลวดหนามหรือปิด เปิดทางขึ้น จึงถูกตีความว่าประกาศกรรมสิทธิ์เชิงปฏิบัติ แม้เอกสารจะยังไม่สรุป ทุ่นระเบิด อดีตที่ยังเดินได้ กับระเบิดที่เหลือจากสมัยสงครามทำหน้าที่เหมือนตัวละคร ผีในเรื่องเล่า ไม่เห็นแต่กัดเจ็บ ทุกฝ่ายใช้มันเป็นเหตุผลประกอบคำอธิบายของตน และที่สำคัญกว่านั้น มันทำให้ข้อเท็จจริงในพื้นที่พิสูจน์ยากขึ้นอีกระดับ เพราะจุดระเบิดไม่เคยพูดได้เองว่าใครวางเมื่อไหร่ ฤดูกาลและเส้นทางเลี้ยงชีพ ฝน แล้งกำหนดได้ตั้งแต่ความชันของทางเดินจนถึงเส้นทางขนของ สายทางชุมชน ที่ใช้ค้าขาย หรือทำไร่โยงเป็นเครือข่าย ไม่เป็นทางการ เมื่อเส้นชีวิตพวกนี้ถูกปิดกั้นฉับพลัน ความขุ่นเคืองของคนท้องถิ่น สามารถสะท้อนกลับไปสู่กองกำลังทั้งสองฝั่งเป็นวงจร เร่งความตึงเครียด ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีจาก BM21 ถึงเขตอากาศ ความขัดแย้งสมัยใหม่ที่ชายแดนไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบ แต่เป็นการไต่ระดับที่คาดการได้หากมองทัน ขั้นหนึ่งจุดปะทะจำกัดพื้นที่ เริ่มด้วยการเผชิญหน้าของกำลังราบและชุดลาดตระเวน อาวุธเบาเพื่อเตือนและถอนกำลัง ปกติยังควบคุมได้ในระดับหน่วย ขั้นสองอาวุธยิงสนับสนุน การใช้ปืนใหญ่ต่อท่อหรือเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เช่น บี เอ็ม ประเภทต่างๆ มีฟังก์ชันหลักคือกดและสกัดมิใช่ยึดครอง แต่การใช้งานจริงย่อมพาให้ความเสียหายแผ่กว้างในเวลาอันสั้น ขั้นสามมิติอากาศ เมื่อมีความได้เปรียบทางอากาศ การชี้ไม้บรรทัดความรุนแรงจะอยู่ที่ผู้ครองน่านฟ้า ไม่ว่าจะเป็นการบินตรวจการ ล็อกเป้ากดดัน หรือปฏิบัติการโจมตีเฉพาะจุด การขยับสู่ขั้นนี้คือสัญญาณว่าเครื่องมือยับยั้งบนพื้นเริ่มไม่พอ ขั้นสี่สงครามข้อมูล ทุกนัดยิงต้องการคำอธิบายบนโลกออนไลน์ การโพสต์ภาพ คลิปและข้อความสั้นทำหน้าที่ขยายผลทางการเมืองอย่างฉับไว การแถลงข่าวที่ช้าไปเพียงครึ่งวันอาจไล่ไม่ทันกระแสตีความที่ปักธงไปแล้ว หัวใจ ทั้งสองฝ่ายเตรียมพร้อมในระดับหนึ่งอยู่ก่อน การระดมกำลัง การจัดเตรียมเสบียง การกำหนด อาร์ โอ อี ในหน่วย จึงเหลือเพียงเหตุจุดก็เลื่อนไปขั้นต่อไปได้แทบจะโดยอัตโนมัติ กฎหมายและกรอบเจรจา ศาลโลกเทียบทวิภาคี ความขัดแย้งไม่เคยมีแต่ปืนกับแผนที่ มีกระดาษชนิดอื่นที่ทรงอำนาจไม่แพ้กัน กัมพูชาและเวทีนานาชาติ เมื่อประสบการณ์ในอดีตบอกว่าศาลและองค์กรระหว่างประเทศสามารถถ่วงดุลอำนาจได้ กัมพูชาจึงสร้างเส้นทางหลบฉุกเฉินทางการเมืองไว้ที่นั่น ทั้งเพื่อขอถ้อยคำตัดสิน ทั้งเพื่อเรียกความสนใจนานาชาติ ให้กลายเป็นแรงกดดันภายนอก ไทยและกรอบทวิภาคี ไทยเน้นห้องเล็กที่จัดการได้ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกและคณะทำงานร่วม ข้อดีคือควบคุมจังหวะและรายละเอียดได้มาก ข้อเสียคือเมื่ออีกฝ่ายไม่เห็นว่าห้องเล็กพาไปไหน ก็ย่อมเลือกเปิดประตูใหญ่เอง ผลกระทบของกรอบที่ต่างกัน ยามวิกฤตฝ่ายหนึ่งโยนขึ้นศาล ฝ่ายหนึ่งดึงลงโต๊ะ การดึงดันนี้เองคือแรงเสียดทานที่ทำให้การยกระดับเกิดเร็ว เพราะทุกฝั่งต้องเร่งสร้างข้อเท็จจริงในพื้นที่ให้สอดกับกรอบที่ตนถนัด ก่อนที่อีกกรอบหนึ่งจะครอบไว้ การเมืองภายใน ไพ่ชาตินิยม ฐานเสียง และการถ่ายโอนอำนาจ ชายแดนเป็นกระจกเงาที่ส่องกลับไปยังเมืองหลวง ไพ่ชาตินิยมกับคะแนนนิยม การประกาศท่าทีแข็งกร้าว การเรียกทูตกลับ การประณามอย่างรุนแรงล้วนเป็นภาษาที่ส่งถึงผู้มีสิทธิเลือกตั้งในประเทศ ไม่ใช่เพียงคู่กรณี คำถามจึงไม่ใช่ว่าจะพูดไหม แต่คือพูดแค่ไหน จึงไม่ทำให้เส้นแดงด้านหน้าไหลตาม ช่วงเปลี่ยนผ่านผู้นำ ทุกการถ่ายโอนอำนาจคือการพิสูจน์ตัว ความกดดันให้ผ่านบททดสอบชายแดนสูงขึ้น โดยปริยาย เพราะผลสอบออกไวและเข้าใจง่ายกว่านโยบายซับซ้อนอื่น ความแตกแยกภายใน เมื่อภายในแตกเป็นฝักฝ่าย การชูธงภายนอกทำหน้าที่เป็นกาวชั่วคราว แต่กาวนั้นเหนียวเกินไป อาจติดชายแดนไปด้วยและยากจะลอกออกโดยไม่ทิ้งรอย มนุษย์ชายแดน ผู้แบกภาระของธงชาติทั้งสอง สารคดีที่มองไม่เห็นคนคือสารคดีที่ไม่เข้าใจสงคราม ชีวิต ร่างกาย ทหารแนวหน้าที่เสียเลือดเนื้อ เจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดที่เดินบนเส้นได้ทุกวัน ชาวบ้านที่ต้องหลบกระสุนในคืนฟ้าร้อง แต่ละรายชื่อคือจักรวาลของครอบครัวหนึ่ง ปากท้อง ด่านที่เปิดปิดตามวิกฤตทำให้ร้านค้า ตลาดนัดชายแดน ผู้ขับรถรับจ้างและไกด์ท้องถิ่นรายได้หายไปในชั่วข้ามคืน โบราณสถานที่เคยดึงนักท่องเที่ยวกลายเป็นเขตเสี่ยง สังคมจิตวิทยา เครือญาติข้ามแดนมีจริง คนไทยที่มีญาติฝั่งกัมพูชาและกลับกัน เมื่อโซเชียลผลิตถ้อยคำเกลียดชัง พื้นที่เงียบสงบของความเป็นเพื่อนบ้านถูกบีบให้ถอยหลัง ความกลัวกลายเป็นภาษากลางใหม่ ที่ไม่มีใครอยากพูด สงครามข้อมูลเมื่อคำประกาศยิงได้ไกลกว่าปืนใหญ่ ในยุคนี้แฮชแท็กที่ติดอันดับอาจเร่งการเคลื่อนกองทัพได้ ความเร็วเหนือการยืนยัน ภาพคลิปเสียงแพร่กระจายก่อนกระบวนการตรวจสอบจะเริ่มต้น ผลคือการตีความครั้งแรกครอบกรอบสนทนาไว้เรียบร้อย อัลกอริทึมชอบร้อน ไม่ชอบถูก เนื้อหาที่เดือด ชัด เร้าอารมณ์ถูกดันขึ้นฟีดมากกว่าคำอธิบายยาวๆที่แม่น เมื่อฝ่ายรัฐปล่อยให้ความเงียบกินเวลา สาธารณะจะเลือกความเดือดเป็นผู้นำทาง วงจรโต้ตอบข้ามพรมแดน โพสต์จากฝั่งหนึ่งถูกยกไปอีกฝั่ง พร้อมคำบรรยายใหม่ ความหมายเปลี่ยนไประหว่างทางเหมือนเกมกระซิบ แต่ผลลัพธ์จริง ตัวเลขกำลังพลแนวหน้าถูกกดดันเพิ่มขึ้น เพราะเขาต้องแก้ข่าวด้วยปืน ขณะที่คนในเมืองแก้ข่าวด้วยคำ ทำไมหนึ่งวันถึงยกระดับได้จริง เช่นปฏิกิริยาหกขั้น หนึ่ง เหตุเฉพาะพื้นที่ พบเข้าใจคลาด เหยียบกับระเบิด ฝ่าฝืนแนวที่อีกฝ่ายตีความ สอง ตอบโต้ยุทธวิธี ยิงเตือน ยิงกด เพื่อถอน ตรึง สาม กรอบการเมือง แถลง กล่าวหา ตั้งคำถามความชอบธรรม สี่ ขยายมิติ ใช้อาวุธระยะไกล ดึงน่านฟ้าเข้ามา ห้า การทูตแข็ง เรียกทูต ลดระดับ ตั้งเงื่อนไข หก เวทีสากล ขอหารือ ขอคำสั่งชั่วคราว ผลักเข้าสู่สภาความมั่นคง ศาล หากเบรกในข้อใดข้อหนึ่งไม่ทำงาน เพราะสายสื่อสารช้า คำสั่งล่าช้า หรือแรงกดดันสาธารณะล้น โซ่นี้สามารถวิ่งครบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริง ใครได้อะไรจากการยกระดับ ระยะสั้นอาจมีผู้ได้ เช่นคะแนนนิยมจากท่าทีแข็ง โอกาสทดสอบเส้นแดงของคู่กรณี หรือการลากเวทีสากลเข้ามาเป็นตัวช่วย ระยะกลางยาวไม่มีใครได้ ความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน พรมแดนเศรษฐกิจที่กรอบแกรบ ความไว้ใจของชุมชนชายแดนที่แตกละเอียด ต้นทุนเหล่านี้แพงกว่าทุกถ้อยคำแถลง ทางแยกข้างหน้า สามฉากทัศน์ การชะลอร้อน หยุดยิงเชิงเทคนิคชัดเจน เปิดปิดด่านตามตารางแน่นอน ตั้งทีมสอบสวนเหตุร่วม ฟื้นลาดตระเวนร่วมในพื้นที่เสี่ยงหนึ่งถึงสองจุดก่อนแล้วขยาย เดือดเย็นเป็นพักๆ วงจรปะทะสั้นหยุดปะทะใหม่ ผันผวนตามข่าวไวรัลและการเมืองในเมืองหลวง สร้างความปกติใหม่ที่เปราะบาง ลุกลามข้ามมิติ เพิ่มบทบาทน่านฟ้าและอาวุธระยะไกล เสี่ยงกระทบโครงสร้างพื้นฐานชายแดน ดันให้เวทีสากลต้องลงมือเร็วขึ้น ความสูญเสียสูง ตัวชี้วัด ตารางเปิดปิดด่านนิ่งหรือไม่นิ่ง ความถี่ของแถลงการคู่ ช่องทางฮอตไลน์ระดับหน่วยใช้งานจริงหรือไม่ ปริมาณข่าวลือที่ไม่ได้ถูกแก้ใน หกถึงสิบสอง ชั่วโมง ทั้งหมดบอกอนาคตได้แม่นกว่าคำสัญญา ทางออกที่ทำได้เลยพรุ่งนี้เช้า ชุดมาตรการลดแรงเสียดทาน หยุดยิงเชิงเทคนิคที่เขียนชัด นิยามยิงเตือนยิงตอบโต้ด้วยภาษาที่หน่วยปฏิบัติการเข้าใจเหมือนกัน แนบขั้นตอนเมื่อเกิดการปะทะฉับพลัน เช่นเวลาถอน ระยะถอย สัญญาณควันหรือแสงที่ยอมรับร่วม สายตรงหน่วยหน่วย เบอร์โทรหรือช่องสื่อสารเข้ารหัสที่ผู้บังคับหน่วยระดับหมวดกองร้อยโทรหากันได้จริง พร้อมเวรผลัด ยี่สิบสี่ทับเจ็ด และบันทึกการใช้งานสั้นๆทุกครั้งที่ติดต่อ บันทึกเหตุร่วม หลังเหตุ สองถึงสี่ ชั่วโมง ต้องมีบันทึกร่วมณจุด เวลาที่เกิด เหตุการณ์ใครอยู่ตรงไหน มีอะไรระเบิดหรือยิง รูปแบบแบบฟอร์มหน้าเดียว ลดสงครามคำบรรยายภายหลัง โซนกันชนจุลภาคกำหนดช่องว่างปลอกปะทะกว้างเพียงพอให้ลาดตระเวนไม่เฉียดกันในจุดเสี่ยงสูง แม้ยังไม่ปักหลักเขตถาวร เก็บกู้กับระเบิดร่วม ตั้งทีมร่วมสองฝ่ายระบุพิกัด ปักหมุด เก็บกู้ และเผยแพร่แผนที่สาธารณะฉบับย่อ อัปเดตรายไตรมาส พร้อมช่องรับแจ้งจากชาวบ้าน โปรโตคอลโบราณสถาน ห้ามใช้พื้นที่รอบโบราณสถานเป็นฐานวางกำลังหรือคลังยุทโธปกรณ์ จัดการเข้าถึงสื่ออย่างมีผู้ประสานงานร่วม ลดการยกโบราณสถานเป็นโลก ตารางด่านที่คาดการได้ ประกาศเวลาการเปิดปิดที่แน่นอน ต่อให้คุมเข้มก็ให้แน่นอน พ่อค้าแม่ค้าและแรงงานข้ามแดนต้องไม่เป็นตัวประกันของสถานการณ์ แถลงการคู่ภายใน หกถึงสิบสอง ชั่วโมง กำหนดพิธีสารสั้นๆหลังเหตุสำคัญ ยืนยันข้อเท็จจริงเบื้องต้น สิ่งที่จะทำร่วม และสิ่งที่ขอให้สาธารณะงดเชื่อจนกว่าจะตรวจสอบ ปิดช่องข่าวลือ ฝึกซ้อมร่วมด้านกู้ภัยแพทย์ฉุกเฉิน อย่างน้อยปีละสองครั้งในโซนเสี่ยงสูง เพื่อสร้างกล้ามเนื้อความร่วมมือในเรื่องไม่เป็นการเมืองที่สุด บทเรียนเชิงโครงสร้าง ทำไมปัญหานี้หายาก แผนที่เอกสารหลายชุด ภาษากฎหมายและเทคนิคสำรวจไม่ตรงกันทุกจุด จำเป็นต้องมีห้องข้อมูลร่วมที่รวมทุกเวอร์ชันไว้ และกำหนดหลักการอ่านเดียวกันสำหรับการปฏิบัติ การเมืองผันผวนรวดเร็วกว่าเครื่องมือสันติภาพ นโยบายสันติภาพต้องลงทุนยาว แต่การเมืองต้องการผลเร็ว ช่องว่างนี้ทำให้ทุกฝ่ายเผลอใช้ชายแดนเป็นเวทีแสดงบทสั้นๆซ้ำไปซ้ำมา ระบบเตือนภัยข้ามพรมแดนยังบาง มีฮอตไลน์ก็จริง แต่มักใช้ระดับผู้บังคับบัญชา ไม่ได้ฝังลงถึงหัวหน้าหมวดหัวหน้าชุดลาดตระเวนที่ต้องตัดสินใจใน หกสิบ วินาทีแรก เศรษฐกิจชายแดนถูกอธิบายด้วยความมั่นคงมากกว่าปากท้อง เมื่อแว่นความมั่นคงครอบทั้งหมด การตัดสินใจจึงมักไม่เห็นต้นทุนสังคมเศรษฐกิจของชุมชนชายแดนที่สะสมเป็นความคับข้องใจยาวๆ ทางแก้ต้องยาวและหนา ตั้งแต่การสำรวจร่วมด้วยเทคโนโลยี เอ็น เอ็น เอส หรือภาพถ่ายใหม่ การทำ Data Room เอกสารเขตแดนร่วม การสร้างหลักสูตร การศึกษาท้องถิ่น เรื่องพรมแดนร่วม ไปจนถึงกองทุนพัฒนาเศรษฐกิจจุลภาคข้ามแดน ทั้งหมดต้องเดินคู่กับการเมืองรายวัน บทส่งท้าย ทำอย่างไรไม่ให้หนึ่งวันกลายเป็นหนึ่งฤดูกาล เวลาทางการเมืองวิ่งเร็วกว่าเวลาทางสันติภาพเสมอ หากปล่อยให้ความเดือดเป็นคนขับ รถทั้งคันจะโคลงและลากชายแดนให้เจ็บไปด้วย คำตอบจึงไม่ใช่การเฝ้าถามว่าใครเริ่มก่อนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คือการติดตั้งสถาปัตยกรรมที่ทำให้แม้ใครเผลอเริ่มก่อน ระบบก็ยังดึงกลับทัน เบรกเชิงเทคนิคที่เขียนชัด ช่องสื่อสารแนวหน้าที่ใช้งานจริง การสืบสวนร่วมที่เร็วกว่าแฮชแท็กละเว้นโบราณสถานจากการเป็นเป้าสัญลักษณ์ ตารางด่านที่คาดการได้ และวัฒนธรรมการแถลงคู่ที่ไม่ปล่อยให้ข่าวลือแย่งไมค์ ชายแดนคือเส้นที่รัฐลากบนแผนที่ แต่สำหรับผู้คนที่อาศัยอยู่ตรงนั้น มันคือบ้าน หากบ้านยังถูกนำไปต่อรอง บ้านก็ยังสั่นไหวไม่หยุด และในวันที่ทั้งสองประเทศยอมให้บ้านคนเป็นตัวประกัน วันนั้นชัยชนะทางยุทธศาสตร์ใดๆก็ขมขื่นเท่ากันทั้งคู่